ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะแต่การเสียสละของคุณสืบนั้นจะคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังนั้นช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าให้คงอยู่ต่อไปนะคะเรามาดูรายงานพิเศษเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยอรินทราช สองหก ซึ่งถือว่าเป็นตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะก็จะปฏิบัติหน้าที่ในอาชญากรรมที่มีความร้ายแรงค่ะโดยเฉพาะเรื่องของภารกิจในการช่วยเหลือตัวประกันเราก็มักจะเห็นเจ้าหน้าที่หน่วยนี้แหละค่ะเข้าไปทำหน้าที่นะคะก็จะเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีการปิดบังใบหน้านะคะแล้วก็มีอาวุธครบมือแล้วก็มักจะสวมเวสสุสีน้ำเงินด้วย
การทำหน้าที่ของหน่วยอรินทราช
ค่ะ
สองหก ซึ่งเป็นตำรวจปฏิบัติการพิเศษของไทยนี้นะคะเขาจะมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธแล้วก็ยุทธวิธีในการปฏิบัติการพิเศษถ้าจะเปรียบไปให้เห็นภาพเขาจะทำงานเหมือนกับหน่วย SWAT ตำรวจปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ากว่าที่จะมาเป็นอรินทราช สองหก อย่างทุกวันนี้ได้นะคะจะต้องผ่านการฝึกที่มีความเข้มข้นอย่างยิ่งแล้วก็ภารกิจทั้งหมดของเขานั้นจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณ Wutthipun Premasawat กันค่ะ
ตำรวจปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก แสดงการจู่โจมคนร้ายภายในอาคารภายใต้เงื่อนไขความปลอดภัยของตัวประกัน การเข้าจู่โจมจึงจำเป็นต้องใช้ความรวดเร็วเด็ดขาดและการทำงานเป็นทีม การทำงานแต่ละครั้งของหน่วยอรินทราช สองหก จะมีการวางแผนอย่างรัดกุมตามยุทธวิธีพิเศษและประเมินสถานการณ์ด้านการข่าวเพื่อประเมินศักยภาพและจำนวนของคนร้ายป้องกันความผิดพลาดและความสูญเสียของกำลังพล อรินทราช สองหก คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เชี่ยวชาญการรบในเมืองมีภารกิจหลักคือการต่อต้านก่อการร้ายสากลและการเข้าสนับสนุนการทำงานที่เกินกว่าขีดความสามารถของตำรวจท้องที่เช่นภารกิจชิงตัวประกันหรือเข้าจับกุมคนร้ายที่มีอาวุธสงคราม
กิจหลักๆก็คือต่อต้านการก่อร้ายสากล อารักขาและรักษาความปลอดภัยทั้งบุคคลสำคัญ รักษาความปลอดภัยสถานที่นะครับ เพราะนั้นมีความเสี่ยงสูงนะครับ อาจจะเกินขีดความสามารถของตำรวจท้องที่นะครับ ก็ร้องขอจากเราหรือขอรับการสนับสนุนจากเรานะครับเพราะเราเป็นหน่วยหน่วยหลักที่เป็นหน่วยแก้ไขวิกฤตการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวประกันหรือเหตุการณ์ที่คนร้ายมีอาวุธสงครามอาวุธรุนแรงหรือทำกันเป็นกระบวนการนะครับ
โดยภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงและการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สภาวะความกดดันทำให้กำลังพลของ Arintaraj 26 ต้องผ่านการคัดเลือกเพื่อวัดความสามารถด้านร่างกายและจิตใจรวมทั้งต้องผ่านหลักสูตรการฝึกพิเศษของหน่วยเพื่อให้มีขีดความสามารถเหมาะกับภารกิจของ Arintaraj 26 ก่อนจะเข้าเป็นกำลังพลของ Arintaraj-26 ตำรวจทุกนายต้องผ่านหลักสูตรการฝึกแบบรบพิเศษของหน่วย Arintaraj-26 ภายใต้ชื่อว่าหลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายที่ถูกออกแบบการฝึกให้มีความกดดันร่างกายและจิตใจที่เหนือกว่าคนปกติ รวมทั้งเรียนรู้ยุทธวิธีการรบจากการฝึกร่วมกับเหล่าทัพต่างๆทั้งภาคทะเลภาคอากาศการซุ่มยิงโดยเฉพาะทักษะที่สำคัญของการรบในเมืองที่นักเรียนต่อต้านก่อการร้ายทุกนายต้องจดจำไปชั่วชีวิต
หาในหลักสูตรผมคิดว่ามันก็เหมือนหลักสูตรรบพิเศษ ทั่วไปของเหล่าทัพนะครับแต่ในภารกิจเราเน้นการปฏิบัติการในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นความชำนาญด้านการปฏิบัติงานในเมืองเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นพิเศษ เพราะพื้นที่รับผิดชอบของเราเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครคือเมืองหลวงนะครับ โดยทั่วไปก็จะพื้นฐานก็คือในเรื่องของการใช้อาวุธยุทธวิธี การผจญกับสถานการณ์ต่างๆภายใต้ ภาวะความกดดันหรือมีความเสี่ยงสูงนะครับว่าจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้อย่างไรตามภารกิจที่ผู้บัญชามอบหมาย
โดยปีนี้มีตำรวจสมัครใจเข้าฝึกหลักสูตรนักเรียนต่อต้านก่อการร้าย Arintaraj-26 รุ่นที่ห้าจำนวนสี่สิบห้านายแต่เพียงสัปดาห์แรกของการฝึกมีนักเรียนถอดใจถอนตัวจากการฝึกถึงเจ็ดนาย การฝึกที่เข้มข้นตลอดสิบแปดสัปดาห์จะหล่อหลอมให้พวกเขาแข็งแกร่งไม่ต่างกับตำรวจเหล็กและยังเป็นบทพิสูจน์ของนายตำรวจที่ต้องการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่มีภารกิจในการปราบปรามอาชญากรรมร้ายแรงในเขตเมืองหลวง Wutthipun Premasawat ที เอ็น โฟ รายงาน